แขนท่านจะมีเหล็กไหลเห็นไหมท่านดูดพลังที่นั่นก่อน
มีต่อจากนี้ออกหมด
นะ
ในข้างในเธอ มันจะกันไม่ถูกของ
เข้าไปแบมือห่อมือไว้นั่นแหละ
นะ ไม่ถูกของมนต์ดำไม่ถูก ก็ใส่ร้ายเราทำเสียหาย คนใส่ร้ายเท่าไรก็ไม่เสียหาย มันมีตัวพลังรักษามัน ถ้าคนพูดเราชั่วเท่าไหร่คนเห็นเราดีมากกว่าเท่านั้น เพราะว่าเราเป็นคนเสื่อมคนพูดเสียแต่เห็นคนที่ทำให้เห็นว่าทำเจริญมากกว่า นี่จะช่วย
คนนี้มีแต่ช่วยครับพ่อแล้วก็โดนโกงโดนอะไรเงี้ยครับโดนหักหลังตลอดครับ
ในตัว ใช่ เพราะมันต้องมีคนโกงมันมีโกงคนดี ต้องคนชั่วมันอายุไม่ยืน มันฆ่ากันตาย เมื่อบ้านผู้ใหญ่ที่เจ้าผู้ใหญ่โกงกันไปโกงกันมา มันต้องฆ่ากันตายไอ้คนที่ไปฆ่าผู้ใหญ่ก็ติดคุก
เฮ้ยรับเจลูกเจมาแล้ว
ตลอดชีวิต หรือถูกประหารไม่ประหารติดคุกยาว
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่เจ
เจตนาฆ่าร้ายทำ
ต่างกันนึกว่าหลวงพ่อยังอยู่นู่น
โทษมาก
อยู่กำลังจะกลับแล้ว
เหรอ
บุญเลยบุญเลย
อ๋อ
เอามาแล้ว
เหยียบหัวแล้วให้พ่อเหยียบหัวให้เร็วพ่อเหยียบหัวหน่อยครับ
หลวงพ่อ พลังวันนั้นยังไม่ได้พลัง
ยังไม่ได้รับพลังเลย
คืนก่อน
เอามา
แจ้งเข้ามาแจ้งเข้ามาเร็ว
รับพลังก่อน